สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับจะมาสรุปชุดสองตัวล่างแบบตรงๆให้กับทางสมาชิกได้รับชมกัน ก็จะเป็นของงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็เรามาลุ้นกันนะครับ อ่าก็เราจะใช้ อ่าเลขเด่นนะครับ ที่เทียบชนให้ไว้นะครับคลิปก่อนหน้านั้นนะครับอ่า ซึ่งเราก็จะได้ตัวเด่นหลักสิบล่างนะครับ อ่า ที่สามเลขนี้นะครับ จะเป็นตัวเด่น สิบล่างนะครับสำหรับงวดใหม่ อ่าส่วน เลขดับสิบล่างนะครับก็นี่ครับ จะเป็นสี่เลขนี้ครับที่ไม่เด่นในสิบล่างนะครับสำหรับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับอ่า ต่อมา หน่วยล่างนะครับก็จะเด่นที่สี่เลขนี้ครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่าส่วนเลขเด่นหน่วยล่างนะครับก็จะมีตัวที่ชนดับนะครับมีหกนะครับชนดับ มีสี่นะครับตัวนี้ไม่ติดดับนะครับก็จะ อ่าเลขสองเลขนี้ครับห้าและเจ็ดนะครับซึ่งเด่นกว่าสองตัวนี้นะครับ อ่า ก็จะมีคัดตัวเน้นให้ชมกันด้วยนะครับพร้อมกับเลขเด่นล่างนะครับ ทีนี้เรามาจับคู่ดูนะครับ ซึ่งทั้งหมดเราจะได้สิบสองคู่ตรงๆนี้นะครับ คู่แรกนะครับก็จะเป็นเก้าห้านะครับ เก้าหกนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับเราจะได้ทั้งหมด สิบ หกนะครับ สิบสอง ชุดตรงนะครับ ส่วนตัวเด่นล่างนะครับ เด่นล่างงวดนี้นะครับ อ่าก็จะเป็นสูตรนี้นะครับ ที่เราให้ไว้นะครับวิธีทำก็ย้อนก็ไปดูได้นะครับเด่นล่างงวดนี้ครับสองตัวนะครับ สี่และห้านะครับ อ่าซึ่งจะเน้นให้ไว้ที่เลขห้านะครับ อ่าก็จะเด่นที่ห้าซึ่งห้าตรงนี้ครับก็ชนเด่นที่หลักหน่วยนะครับฉะนั้นไม่มีโอกาสมากกว่าเลขสี่นะครับ เด่นล่างตัวเดียวนะครับวันนี้ก็จะฟันให้ไปที่เลขห้านะครับ อ่าทีนี้จะคัดตัวนี้ให้นะครับอ่าก็จะมี นี่ครับคู่นี้ครับเก้าห้านะครับ อ่า มีเจ็ดห้านะครับ และสามห้าซึ่งจะเน้นให้ไว้แค่นี้นะครับสามคู่นี้นะครับ เป็นตัวเด่นนะครับสำหรับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ หรือเราจะเลือกเอา คู่อื่นก็ได้ครับก็ถือว่าเด่นนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับจะเน้นให้ไว้ที่สามคู่นะครับสามคู่นี้ก็เด่นสุดเลยนะครับก็จะมี เก้าห้านะครับสามห้านะครับ ตัวนี้นะครับ แค่นี้นะครับจะเน้นให้ไว้สองคู่นี้ครับส่วน เด่นล่างนะครับก็จะฟันห้าไว้นะครับตัวเดียวนะครับ ฟันที่ห้าตัวเดียวนะครับเด่นล่าง ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าซึ่งตัวนี้นะครับ สองคู่ครับก็ ก็มีโชว์ที่ นี่ครับมีอยู่ในศูนย์ครับที่ลงให้ไว้นะครับนี่ครับอันนี้สูตรล่างนิดเดียวนะครับ ได้คู่เด่นครับที่ห้า สามห้านะครับ อ่าส่วน สูตรอันนี้ครับสี่คู่นะครับสี่คู่ล่างซึ่งงวดที่แล้วสูตรนี้ครับเข้าตัวกลับนะครับ ก็งวดนี้นะครับ ก็มาชนอยู่ในอ่าที่เป็นอ่าสูตรเทียบชนนะครับ นี่ ก็มีอยู่ในนี้นะครับก็ถือว่าเด่นนะครับก็จะเน้นให้ไว้ตามนี้นะครับ ห้า เจ็ด ห้า เก้าครับก็หลักๆจะเด่นอยู่แค่นี้นะครับเก้า ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้านะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะก็ถ้าเราถูกใจในส่วนนี้จะแคปไว้ดูก็ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ